จำได้ไหม สัญญากับใครเอาไว้ ว่าหุ่นฉันจะเปลี่ยนไป ไม่นานกลับมาต้อง firm ฉันฟังมันมาจนชิน เห็นแต่กินแล้วก็กินเพิ่ม แล้วจะ firm จะเป็นไปได้ไง ลองดีไหม ลอง Percy Plus ดีไหม อยากกินอะไรกินไป ไม่นานหุ่นคุณต้อง firm ยังไง ไขมันกระจาย ก็โปรโมชั่นผอมเร่งด่วนรับปีใหม่ เลือกผอมกับ สาม คอร์สเร่งด่วน คอร์สพุงทลาย หนึ่ง กล่อง เจ็ด วัน ระเบิดไขมัน หน้าท้องยุบเร่งด่วน คอร์สหุ่นเด้งเร่งด่วน สอง กล่อง สิบสี่ วัน ยกระดับหุ่น firm กระชับทุกสัดส่วน เฉลี่ย สองถึงห้า กิโล คอร์ส วี ไอ พี ล้มช้าง สี่ กล่อง หนึ่ง เดือน ลดยากน้ำหนักเยอะ ดื้อยาจากไหนมา เราเอาอยู่ ทานก่อนมื้อเช้า หนึ่งซอง มื้อเย็น หนึ่งซอง คุ้มสุดๆ จาก เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท เหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น ผอมจริง ผอมไว ปลอดภัย ไม่โยโย่ ต้อง Percy Plus